อ๋อสำหรับช่วงนี้ครับเข้าสู่ช่วง Entertainment หรือว่าเอาช่วงอะไรดีอ่ะไม่รู้แล้วกันเดี๋ยวไว้ตั้งชื่อทีหลัง อ่า การเดินทางมาครั้งนี้เรา ต่อรถนะครับจากโคราช โคราชจากนครมาโคราชอ่ะสองร้อยสิบ เอ็ดบาทบวกกับค่ารถจากโคราชมาระยองก็ อ่าสามร้อยสี่สิบเบสเสร็จแล้วค่ารถในครั้งนี้ก็ของเราก็คือห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับ เป็น สูงมากครับเป็นการ ท่องเที่ยวที่ไม่แพง เราจะมาพรีวิวดูนะครับว่าหาด สวยขนาดไหน ซูมไม่ได้แล้ว ตอนนี้ยัง เพิ่งเที่ยงอยู่ครับเพราะว่าประมาณสิบโมงเช้าเอง เราจะพักประมาณ เที่ยงนะครับถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้ ก็ลมก็เย็นดีนะครับดีที่วันนี้ คลื่นไม่แรงมากแล้วก็ฝนไม่ตกโชคยังดีโชคยังเป็นของเรานะครับ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ไว้ไงเดี๋ยวช่วงหน้าเราพบกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย